ท่านผู้ชมก็เราจะมาเล่นเก
เล่นเก
ม
ม อะไรนะ
เกมคล้ายๆแบรี่อะมันคืออะไรก็ไม่รู้อะมิวมันมีรูปภาพผีด้วยนะเนี่ยโคตรน่ากลัว
วัตตา
ก่อนนั้นก็กดไลค์กด sub ให้ด้วยนะฮะเราอยู่ในคุกกันนะฮะเราเป็นชาวคุก
คะ ว้าย
เปิดนะฮะไป
ขอกินเต้าหน่อยได้ไหม
ไม่มีก้าว
ยำยำ
กึบ
อึบ
เป็น obby ที่
อึบ อึบ
หลอนอยู่หน่อยๆนะฮะ obby นี้
มันเอาพี่ที่เราทำเลย
ฮึบฮึบ
ว้าย
รอบนั้นเจอหมอฟันไม่ดีรอบนี้ต้องไปติดคุกเพราะว่า ตายเลยติดคุกแล้วก็ตายอีกแล้ว
เพราะว่า
คอมเมนต์มาด้วยนะฮะถ้าคุณไม่อยากติดคุก
ขโมยขโมยขโมยของ
ใช่เราขโมยยาสีฟันนะฮะของหมอฟันก็เลย
ใช่
โดนตำรวจจับ
ว้ายตกใจ
อะไรอะ
ผี
ผีอะไรไหนไม่เห็นมีเอาเฮ้ย นั่นเป็นห้องทรมานนักโทษมั้งนะ
เฮ้ย
เอาเฮ้ยบัคคนผมมาหาเมลแล้วนะฮะตอนนี้
เจอผี
อ๋อ ผมไม่กลัวแล้วผมเจอไปรอบนั้นแล้ว ผมจะเจอตำรวจนะฮะผมจำได้เลยตอนนั้น
ตรงนี้นะ
นั่นไงผมว่าแล้วผมว่าแล้ว
ว้ายกลัว
ผมว่าแล้ว
ว้ายไอ้
เย้ เอาเฮ้ย มันหนี
ว้า
ผมตายเลยทุกคน
ย ไม่ตาย ไม่ตาย
ตำรวจมันไล่มาถึงเนี่ย
เรากลัว เรา
ไม่เป็นไรเราจะลองมาอีกรอบนะฮะ
หัวใจเต้นอ่ะ
เราจะสู้
เรา
สุดใจกล้า รีบวิ่งขึ้นไปเลยเร็ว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  yes
ไปคูปู ผมขอข้ามไปอีกก่อนนะครับ
ทุกคนเราจะเต้นรอเมลนะฮะ
ผมอยู่นี่
ไหนมิวอยู่ไหน ไหนเนี่ยเมลเมลเมลไหนเนี่ยไหนเนี่ย
กระโดดอยู่เนี่ย กระโดดอยู่เนี่ย
ไหนเนี่ย คุณอยู่ไหน มิว
อยู่ข้างบนน่ะ
อ้าวคุณไปได้ไง
แล้วผมกดรีเวอร์ รีเวอร์ จุบได้ไหม
Hey stop
เสียงนะ
ไม่รู้เหมือนกัน เราสามารถ มิวไปก่อนเลย เอ้า
แม่ I am so noob
วายทำไมมิววายวาย
ฮะเฮ้ยอย่าเอากัน
โอเค ผม
เราจะไม่ทำแล้วนะ
ก็ตาย
เราจะไม่แกล้งกันนะ
ได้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 
เราจะเอาจริงนะ เอาจริง
โอเค ฮึด
แต่ใช้พลังเต้นได้
มันเกรียนผม
ใช้พลัง เต้นได้
ใช้พลังเต้นแต่ก็ตายอยู่ดีนั่นแหละมิวพลังเต้นมันไม่มีประโยชน์แล้วตอนเนี้ยฮึบ
พลังเต้น
six seven six
ทำไมโคตรยาก
โอ้โหยังยาก
ยากกว่า
อย่างนี้ต้องใช้พลัง
อีแดน
six seven ใช้พลังอีกรอบหนึ่ง six seven เมล คุณน่ะ คุณมาโทรวิ่งผมเหรอ
ผมไม่ได้ทำผมใส่ผี
six seven
ผม
ฮะ ผมผิดอะไร ผมผิดอะไร ผมไม่ทำอะไรให้คุณเลย แล้วคุณมาโมโหใส่ผมทำไม
ผมไม่ได้โมโหคุณผมโมโหเกม
เพราะว่าอะไรอะทำไมเกมมาถึงทำร้ายคุณอะ
เกมโคตรยากเลย
ฮึบ
ว้าย
ผมชนะแล้วทุกคน
ว้าย
อย่างนี้
แล้วไม่หน่อย
ต้องปล่อยพลัง six seven
เอานะอยู่ตรงนี้
อ้าว <laughs> มิวนายต้องลองปล่อยพลังนะ ปล่อยพลังมันดีนะมิว
กดเลขนี่
ต้องลองปล่อยพลังนะ six seven อ้าว ผมกระโดดข้ามมาได้ โดยที่ต้องเปิดอ่ะ
อ้าว
มันมีรั้วไฟฟ้าช็อตอยู่ มันจะช็อตพวกเรามิว มิว
ว้าย มิสเตอร์
มิสเตอร์แครอท แครอท ผมขึ้นไปแล้วนะฮะทุกคน What แล้ว
ฮะ
เราต้องทำไงเนี่ย
นายทำให้หน่อย
โอ้ อย่างนี้ ต้องใช้พลังแล้วแหละ
เต้น
พลังนี้เป็นพลังที่เรานั้นคุ้นเคยกัน
เต้นเดี๋ยวเต้นเลยหวานเลย งับงับงับ
ลิงจังกูลิกูลิกูลิวาชาลิงจังกู
ลาอย่าลิงเกอ
ลิงจังกู
ผมออร่าแดนอยู่เนี่ย
ลิงจังกูลิกูลิกูลิวาชาลิงจังกู
อามาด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 าลิ
ลิงจังกู
ยามาก็ก็นี่แม่ยามาก็ก็ได้
เอาเฮ้ยตาย
จ้า
เมลตายอีกแล้ว ตอนนี้เมลตายอีกแล้วนะฮะ ใครหมูเนี่ย
ผม
อ้าวเฮ้ยตายอีกแล้ว ไม่ได้ดูเมล
Goat.
ดูเมลในชีวิตจริงอยู่นะฮะ เมลตายอีกแล้ว ผมต้องช่วยเมลจริงสินะ ไฟฟ้านี้มัน <laughs> ตายอีกแล้ว ตายอีกแล้ว
อย่าให้ถุงเท้าดม
ตายอีกแล้ว
อย่าให้ถุงเท้าดม
เมล
อ้าวเฮ้ยอันนี้ถุงเท้าพี่แม่
อย่างนี้เมลต้องใช้พลัง six seven แล้วแหละ six seven
นั่นแหละพลังของซิกเซเว่น
พลัง six seven จะปกป้องทุกอย่าง six seven
หยอก เดี๋ยวเราช่วย
six seven ไปเลย
อ้าว
เอาเฮ้ย
อย่าบอก
อย่าโดนพวกเขานะมิว ผมขอลอง โอ้โห น่ากลัวมาก ผมก็นึกว่ามนุษย์ถุงกระดาษ โอ้โห Bro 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 I don't care
ฮะ
ฮะ
ผมยังไม่ได้ถึง เกมนี้แฮกเกอร์แฮก
คุณมัวแต่พูดว่าแฮกตลอดเลยเมล อู้มันคือที่สับเด็กน้อยนะฮะ
ช่วยด้วย
โอ้โหเมล
ช่วยว่าต้องเต้น six seven
เมลจงพูดว่า six seven ซะโอ้ แป๊บนึงฮะท่านผู้ชม โอเคไปกันต่อเลย ใบเลื่อยอันนี้มัน
ไม่ขอด้วย
โอ้โหแมวแมว
ผมโดนสับ เดี๋ยวโดนสับพี่แม่ ตูดมึก
ฮะ อ้าตายอีกแล้ว
อะไร
โอ้โห ตายอีกแล้วนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็stop แป๊บนึง
แม่รอหน่อย
ผมไปแล้วกันนะ
อย่า
ทำไมอ่ะ ผมกลัว ผมกลัวจริงๆ
ผม
มันขึ้นมาได้
โอเค
อะไร
หน่อย
คุณก็ดูให้ดีๆสิเมล
ฮะ ผมได้ตรงนี้
ฮะ ตำรวจมันมาแล้ว
เล่นออบบี้อื่นได้ไหมอ่ะ
อ๋อ อ๋อ สำหรับคลิปนี้ก็ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ ก็นะฮะเมล พวกเราไม่ไหวเลยนะฮะ เราแหกคุกไม่ได้นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บาย